ฉันมาล้างบ้าน ดู ดูค่ะ นั่น นั่นลูกพากันล้าง หมดเลย น้ำยังกองนองอยู่ ของเนี่ยดูไม่ได้ เพราะบ้านอยู่ข้างหลัง เออไปทีนี้ โอ้เห็นแล้ว หนักเลยจ้ะ ทุกข์ของคนมีบ้านหาดใหญ่ <laughs> ทุกทุกคนละแบบตู้เย็นลอยน้ำ เปิดประตู เสร็จแล้วเอี่ยมแล้วเหมือนเดิม ตอนที่เรายังไม่ล้างมันก็จะเป็นคราบสกปรก เสร็จเรียบร้อยนะวันนี้ เสร็จแล้ววันนี้ของที่ล้าง นี่ส่วนที่เหลือก็จะเป็นถ้วยชามอยู่ประมาณนี้ ที่เหลือ อันนี้อ่างล้างมือ ห้องน้ำ ตอนแรกๆห้องน้ำนี่โอ้โหนะ คิดว่าเอาไม่ได้แล้วนะ แต่พอล้างออกมา เอ่อน้ำมันตกค้างอยู่สามกี่สามสามสี่วันนะ ถึงจึงได้เข้ามาล้างคือมันแห้งอยู่สามสี่วัน แห้งในฝาผนัง เพราะว่ามันน้ำไม่ไหลใช่ไหม พอน้ำไหลสี่วันแหละนะ ก็จึงได้มาล้าง พอล้างเสร็จ ก็เข้าสภาพเดิมเนาะ ก็ทัดลมดีที่ดูแต่ท่วมทัดลมท่วมทัดลม แต่ว่ายังไม่ได้ปลดมาล้างก็คือเหลือทัดลม ตรงนี้ตั้งทีวีนะ ทีวีพังเนาะ ก็ยังยังเก็บของยังไม่หมดอยู่ประมาณนี้